คนวันพุธได้ไพ่อัศวินขี่ม้าถือดาบ อัศวินขี่ม้าถือดาบแปลว่าการต่อสู้อุปสรรคต่างๆ จากปัญหาทางการงาน หรือดวงชะตาของคุณจะเป็นเศรษฐีนะครับ จากคำว่าเสื่อผืนหมอนใบ หรือเป็นคนที่มีโชคชะตาในคำว่าผ้าขี้ริ้วห่อทองนะครับ ก็แปลว่าคุณเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในทางการงานธุรกิจ แล้วก็ร่ำรวยขึ้นมา แต่เป็นคนที่สมถะและไม่อวดอ้างนะครับ เพราะฉะนั้นคุณเป็นคนโชคดีที่รู้จักพอ รู้จักมีความสุขนะครับ และสุดท้ายเลยนะครับ โชคชะตาของคุณมาจากคำว่าเครดิตชื่อเสียง ซึ่งทำให้คุณเกิดรายได้และเรียกค่าตัวและเรียกเงินได้ และอาชีพของคุณเป็นอาชีพเหมาะกับการเป็นที่ปรึกษาและเป็นอาจารย์นะเพราะฉะนั้นงานกับเงินกำลังไปคู่กัน เขาเราเป็นแพ็คคู่เลยครับ ส่วนในเรื่องของความรัก เขาบอกว่าคุณเป็นคนจริงจังความรัก support ความรักดูแลความรัก แต่ส่วนใหญ่คุณจะไม่โรแมนติก แต่คุณจะสร้างความมั่นคงให้กับคู่รัก เช่น ซื้อบ้านซื้อรถ ซื้อทอง โอนเงินเข้าบัญชี ดูแลเรื่องการเงิน วาสนาอย่างเงี้ยเป็นวาสนาที่หายากแล้วนะครับ ต้องใช้คำว่าอย่างโง่นะครับ ถ้าโง่คุณก็จะไม่มีวันนี้ ไม่มีความรักที่ดี ไม่มีความรักที่เป็นธรรม ส่วนเรื่องของโชคลาภ มักจะมีโชคลาภทางการงาน และรุ่งเรืองทางการเงินจากการทำมาหากินเขาว่าไม่เสียเหงื่อไม่ได้เงิน เพราะฉะนั้นโชคลาภแบบการถูกหวยถูกลอตเตอรี่นะเป็นกระปิดกระปอยมีบ้างเล็กน้อยนะครับ อย่าทุ่มมากอย่าเทหน้าตักมากนะครับ นี่คือคนวันพุธครับอ่ะ
ทุกคนอย่าลืมนะคะ ตอนนี้ดวงD มีช่อง YouTube และ TikTok แล้ว ฝากทุกคนกด Subscribe และกด Follow กันด้วยนะคะ